Penbrandname.
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็น Sonnet นะคะ VIP ของ Parker นะคะ รุ่นนี้นะคะก็มีลูกค้าชอบมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าความแตกต่างระหว่าง Sonnet 07 นะคะแล้วก็ Sonnet 17 นะคะแตกต่างกันยังไงนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะก็สำหรับ รุ่น Sonnet 07 แล้วก็ Sonnet 17 นะคะจริงๆจะมีอยู่ค่อนข้างหลากหลายสีนะคะแต่สีที่ได้รับความนิยมนะคะก็จะเป็นสีที่เอามาให้ชมวันนี้นะคะจะเป็นตัวสี Matte Black GT นะคะเขาเรียกว่าสีดำด้านนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ เราลองมาดูกันนะคะ เวลาทำชื่อนะคะจะได้สวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะ ก็เลยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะเพราะจริงๆแล้วสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะมีสีดำเงาด้วยนะคะสีดำเงาก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะแต่สำหรับสีดำด้านก็คือเวลาที่เราจับหรือเราใช้งานนะคะเวลาจับมันจะไม่เป็นรอยนะคะดำเงาก็อาจจะมีรอยนะคะขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สีทองเวลาทำชื่อออกมานะคะมันจะได้ชื่อสีทองนะคะมันก็จะตัดกับตัวแหนบสีทองนะคะถ้าเกิดสีเงินนะคะแต่เวลาชื่อเราก็ทำได้สีทองเช่นกันนะคะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะเรื่องในส่วนของตัวแรกเลยนะคะจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะก็สำหรับในส่วนของตัวแหนบนะคะถ้าเกิด Sonnet 07 นะคะลายเส้นของเขานะคะจะมีหลายเส้นแบบนี้นะคะถ้าเกิดเรานับกันนะคะ จะมีประมาณ5เส้นนะคะสำหรับลายลูกศรของ Sonnet 07 นะคะแล้วก็ Sonnet 17 นะคะ ลูกศรของเขาจะเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะมีทั้งหมด3เส้นใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็ปลายลูกศรนะคะก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ signature ของ Parker นะคะก็จะเป็นคันธนูแบบนี้นะคะในส่วนของตัววงแหวนนะคะ Sonnet 07 นะคะก็จะเป็นวงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ1วงมีขอบเส้นเล็กๆข้างบนนะคะสำหรับตัว Sonnet 17 นะคะจะเป็นวงแหวน3วงนะคะขนาดเท่าๆกันแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยวงแหวนโดยรวมแล้วของ Sonnet 17 จะค่อนข้างหนากว่านะคะแต่ในส่วนของตัวด้ามนะคะเท่ากันนะคะ2โมเดลนี้เท่ากันนะคะ จะมีคำว่า Parker นะคะเหมือนกันนะคะหมุนมานะคะสำหรับ Sonnet 07 จะมีเพิ่มคำชื่อรุ่นของเขาด้วยก็คือ Sonnet นะคะ แล้วก็หมุนอีกรอบนึงจะเป็น Flash เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวปากกานะคะ Sonnet 07 นะคะ top ข้างบนจะเป็นสีดำนะคะ Sonnet 17 นะคะ top ข้างบนก็จะเป็นสีทองทั้งวงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ในข้อแตกต่างนะคะสำหรับตัว 2 โมเดลนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นลูกลื่นนะคะ ทรงหมุนเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ดีไซน์แพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ Sonnet 07 ก็จะมาเป็นตัวกล่องสีทองแบบนี้นะคะ เวลาปิดกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สำหรับ Sonnet 07 นะคะ ส่วน Sonnet 17 นะคะ แพ็กเกจใหม่ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ใบรับประกันก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีที่ปิดแบบนี้นะคะ แพ็กเกจของเขาจะเป็นกระดาษนะคะ ก็มันก็จะดูรูปลักษณ์ที่ดูแนวทันสมัยหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจกล่องหนังนะคะ ใบรับประกันก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบที่รูปลักษณ์ดีไซน์นะคะ มันแตกต่างกันแทบจะเล็กน้อยนะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ น้ำหมึกก็ใช้แบบเดียวกันนะคะ น้ำหมึกก็จะเป็นหมึกลูกลื่นของ Parker ปกตินะคะ แถมมาในด้ามขนาด 1.0 นะคะ ใช้เป็นหมึก ballpen refill นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูขนาดของตัวด้ามนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดคาดเดาเอาคิดว่า ขนาดน่าจะยาวเท่ากันนะคะ เราลองมาดูของ Sonnet 07 ก่อนนะคะ Sonnet 07 นะคะ ขนาดจะอยู่ประมาณ 13.3 เซนนะคะ Sonnet 17 นะคะ อยู่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของตัวความกว้างตัวด้าม แล้วก็ขนาดความยาวนะคะ เท่ากันนะคะ 2 รุ่นนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันตามทริคเล็กน้อยนะคะ ก็ ตามจุดต่างๆที่ได้พูดไว้นะคะ แล้วก็เวลาทำชื่อออกมานะคะเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเลือกเป็นภาษาไทย ภาษาอะไรก็ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นก็ส่งฟอนต์มานะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตามนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ